สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าสู่ Boxing Day เรียบร้อยนะครับ ก็ตามประเพณีครับ เตะแล้วเตะอีกเตะอีกเตะแล้วนะครับ ไม่หวาดไม่ไหวจนถึงวันที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดู section แรกก่อนนะครับ ว่าใครจะเจอใครนะครับ ก็หลักๆก็คือแหมฤดูหนาวเนี่ย มันก็จะไอ้นี่นิดนึงนะครับผม ทีๆนิดนึงนะครับ เปิด Boxing Day อ่า section แรกเลยนะครับนิวคาสเซิลต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตามตารางที่แอดทำให้เลยนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์ บอร์นมัธต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มเบิร์นลีย์ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเชลซีนะครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนี่ก็คือวันพฤหัสแล้วนะฮะเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันเอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไบรตันต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นี่เป็นวันศุกร์แล้ววันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า แล้ว และคู่สุดท้ายของ section แรกก็คืออาร์เซนอลนะครับต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโอ้โหเตะกันไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ ก็ ดูกันบอลกันอิ่มๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับฤดูหนาวอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนแอดก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ทนดูครับดูนะครับมันใจรักนะครับ ก็ตารางก็ จะ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ สุดท้ายก็คือ ล่าสุดก็คือวูฟวูฟวูฟที่ชนะ เชลซีมานั่นแหละฮะอัปเดตถึงตรงนั้น ดังนั้นแล้วมันก็จะต่อจากนั้น เป็นต้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับผม แม่ก็ อากาศหนาวนะครับอากาศเย็นนะครับผมเดี๋ยวระหว่าง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้านี่ก็จะไปวันที่ สามสิบ ต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับถึงวันที่สามนะครับ อาร์เซนอลยังนำอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับมีสี่สิบแต้มแข่งสิบแปดชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สอง สี่สิบแต้มนำอยู่ นำอยู่อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองลิเวอร์พูลนะครับ แข่งสิบแปดชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้หนึ่งนะครับสามสิบเก้าแต้ม ตามมาด้วยลำดับที่สามแอสตันวิลล่าแข่งสิบแปดชนะสิบสองเสมอสามแพ้สาม สามสิบเก้าแต้ม ตามมาด้วยลำดับที่สี่สเปอร์แข่งสิบแปดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้สี่ สามสิบหกคะแนน อันดับที่ห้าแมนเชส แมนเชสเตอร์ซิตี้ขอโทษนะครับ แข่งสิบเจ็ดชนะสิบเสมอสี่แพ้สาม สามสิบสี่แต้มนะครับตามมาด้วยเวสต์แฮมนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไบรตันเชลซีนะครับ ตามลำดับนะครับผม สาม สี่ ห้า ลำดับสุดท้ายก็เอเวอร์ตันฟอเรสต์ลูตันทาวน์เบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด รอดูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือหรือไม่นะครับอีริกเทนฮากก็แหมก็ ถ้าถ้าถ้าในในมุมของแอดนะครับ ก็เก้าอี้ร้อนนิดนึง ไม่รู้ว่าใครจะโดนไล่ออก เป็นคนแรกนะครับ ก็ ก็มี Nottingham Forest นะครับ เปลี่ยนโค้ชไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือคนคนแรกมั้ง ใครจะโดนเป็นคนต่อไป เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับผม ก็อย่างเงี้ยครับมันวงเวียน ยุทธจักรของของลูกหนังก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็ ก็เรามาตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะเรา เอฟ ซี นะครับ ก็ให้ดูบอลก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้มันเตะกันทุกวันนะครับ เตะกันยันจนถึงนู่นนะครับ ปีหน้าเลยครับ วันที่สามนะครับนี่ section ที่สองเดี๋ยวแอดจะเอาลงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ